นี่คือบรรยากาศ ยามเย็นรอบบ้านนะคะ ของเรา บรรยากาศ ข้างบนท้องฟ้าจะเป็นสี ฟ้าเลยนะคะ วันนี้ก็เราก็จะปล่อยให้ห่านออกมาวิ่งออกกำลังกายตอนช่วงเย็นนะคะ
You eat your corn over here? Good? They say, come on down and play, boo.
ดูสิคะดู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  ดูห่าน เลี้ยงไว้นะคะเขาไม่รักเรานะคะ ดูเขาจ้องต้องจ้องมาหาเราเลยค่ะ เขาจะไม่แหบเรานะคะ เราต้องเดินหนีเขาหน่อยค่ะ ไม่งั้นเขาแหบเราค่ะ ดู ดูหน้าเขาสิคะ โอ้ย เขาคือนักเลงประจำบ้านค่ะ
These yellow dahlias are beautiful.
นี่นะคะ แอปเปิลบ้านเราค่ะ แดงเต็มต้นแล้วค่ะ แต่ผลไม้ในบ้านเรายังเยอะอยู่นะคะ เราก็เลยปล่อยให้มันแดงสุกคาต้น เราปลูกไว้ประมาณ สามสี่ ต้นนะคะ แต่เราได้กินต้นนี้ต้นเดียว ต้นข้างหน้าอีกทางอีกฝั่งหนึ่งไม่มีลูกค่ะ ก็จะได้กินต้นนี้ ที่ออกลูกให้เรากินนะคะ นี่ปลูกเข้าได้เข้าสองปีค่ะ ได้กินลูกเขาแล้วค่ะ ปีแรกก็ได้กิน แต่ได้กินไม่เยอะ ปีนี้ได้กินหลายลูกหน่อย นั่นคือเจ้าถิ่นนะคะ
Okay.
ค่อยๆเดินนะคะ
Oh my God.
แล้ว
Big sweat.
และนี่ก็คือจะเป็นเอเชียนแพร์นะคะ ปีนี้เราก็พอได้กินค่ะ Asian pear นี่ลูกยังไม่ใหญ่นะคะ เพราะว่าเขายังเล็กอยู่ ฮันนี่ฮันนี่ นี่นะคะ Asian pear เราก็จะพอได้กิน เผอิญเรายังมันก็คงจะสุกแล้วค่ะ แต่ก็คือผลมันไม่ใหญ่นะคะ เพราะว่ามันแค่อายุได้แค่สองปีหนึ่งนะคะ แล้วต้นเขาก็ยังไม่ใหญ่
All year. I can't believe how many strawberries we're getting. Oh, there's another good one.
นี่นะคะ สตรอเบอรี่ที่เรามีอยู่นะคะ เราก็พอได้กินเรื่อยๆนะคะ เราเก็บกินอยู่เรื่อยนะคะ สตรอเบอรี่
You can.
You can
Really?
แล้วก็
Mm.
องุ่นนะคะ
Oh, yum.
นี่ค่ะองุ่น องุ่นเรากำลังจะได้กินนะคะ กำลังสุกเลยค่ะ ของเราจะลูกไม่ใหญ่นะคะ เพราะว่าเราปลูกเขาได้ประมาณสองปีสามปี มันก็ไม่ถึงกับลูกใหญ่มาก เนี่ยค่ะ มันกำลังจะสุก เรากำลังจะได้กินนะคะ ข้างใน เราเอาเก็บแบบลูกที่ดิบๆนะคะ แล้วก็ไปดอง นี่ก็คือจะเป็นทั้งสุกทั้งดิบอยู่นะคะ กินไม่หวัดไม่ไหวค่ะ ผลไม้ เราปลูกผลไม้รอบบ้าน มีหลายอย่าง เวลาเราหิวเราก็จะได้กินผลไม้เรื่อยนะคะ อันนี้เราจะกินสตรอเบอรี่แล้วค่ะ แล้วนี่ก็คือสาระแหน่ที่เราปลูกไว้นะคะ นี่ค่ะ หอมมากเลยค่ะ เหมือนสาระแหน่เมืองไทยเลยค่ะ นี่ก็คือจะเป็นวิถีชีวิตนะคะ แบบเรียบง่ายค่ะ ไม่ได้มีสวนใหญ่มากก็คือจะอยู่แค่บริเวณรอบบ้านอยากกินเมื่อไหร่ก็ลงมาเด็ดได้นะคะ แล้วก็จะเป็นธรรมชาติที่เราจัดแต่งขึ้นมา โดยการเลี้ยงสัตว์ ปลูกไม้ดอกไม้ประดับผลไม้ไว้กินนะคะ นี่ก็จะเป็นวิถีชีวิตที่ง่ายๆ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธรรมชาติบำบัดนะคะ สำหรับคนที่อยู่ต่างบ้านต่างเมือง ถ้ามีอะไรทำ ยามที่เหงาหรือยามที่อากาศมันมันหนาวหรือคนที่คิดถึงบ้านนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกวิถีชีวิตหนึ่งที่ช่วยให้เราผ่อนคลายไม่คิดถึงบ้านนะคะ เราจะอยู่กับธรรมชาติ เราก็จะลืมทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ โอเคค่ะ วิดีโอนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม โอเค สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ